สวัสดีจ้า แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้พี่กุ้งมีอะไรจะเล่าให้ฟังนะคะ เป็นเรื่องประสบการณ์จริงของพี่ชายกุ้งคือนายสมพงษ์เล่าขาว ที่เคยลงคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ ท่านคนนี้ เคยอยู่บ้านหลังเก่า อันนี้เป็นเรื่องประสบการณ์จริงนะคะ บางครั้งท่านก็เป็นคนกินเหล้าเนาะกินเหล้าแต่ไม่สูบบุหรี่ นะคะ กินพวกเบียร์พวกอะไรนี่แล้วก็บวกด้วยเหล้าขาวนะคะ ท่านเป็นคนที่สังคมในโลกนี้เยอะ เพื่อนๆนี่เยอะมาก เป็นคนปีมะโรงนะคะ ปีมะโรงนี่จะอยู่แบบสันโดษนะ คนที่เกิดปีมะโรงเนี่ยจะผิดหวังเรื่องความรัก แล้วก็จะไม่ค่อยมีความสุขเรื่องความรักสักเท่าไหร่เนาะคนปีมะโรงนะ พี่ชายก็เป็นปีมะโรงแต่เป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์ แต่ทุกวันนี้ก็กินเหล้าขาวมันก็ทำลายสุขภาพทุกอย่างเนาะวันนี้พี่กุ้งจะมาเล่าประสบการณ์ของ คุณสมพงษ์เล่าขาว หรือสมพงษ์สิงห์ทองเป็นพี่ชายของกุ้งเอง จะมาเล่าให้แฟนคลับว่าทุกท่านเคยเห็นผีกระหังไหมคะ พี่กุ้งสอบถามพี่ชายกุ้งนะ ช่วงหนึ่งผ่านมานี่ก็ประมาณ1 ปีที่ผ่านมา แต่ก่อนนี้ท่านก็อยู่บ้านของท่านอยู่แถวหน้าโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นเนาะพี่ชายกุ้งท่านก็มีบ้านอยู่สองหลัง บ้านหลังหนึ่งก็จะติดป่าไม้ โดยที่ไม่มีใครอยู่ บ้านหลังนี้ประมาณ1 ไร่ บ้านข้างหน้าก็จะเป็น1 ไร่ แล้วไม่มีใครพักอาศัยจะเป็นป่าทั้งนั้นเลย นี่ย้อนหลัง1 ปีนะ แค่1 ปีเท่านั้น คนเขาถามว่าเอ๊ะตำนานของกระหังเนี่ย เห็นคนเขาเล่ากันเนาะว่าจะมีกระด้งใช่ไหม แล้วก็มีสากแล้วบินได้ นี่พี่กุ้งจะเล่าให้ฟัง เรื่องนี้ พี่กุ้งอยากพิสูจน์นะ แต่จะมีคำว่าแต่นะ พวกคนที่เป็นผีกระหังเนี่ย เขาเป็นอสูรกายนะคะ อสูรกาย บางทีเราอย่าไปทดสอบหรืออยากจะไปเรียนรู้เลย อยากจะเห็นเลย คนที่เห็นจริงๆนะคะ แฟนคลับที่น่ารักทุกท่าน คนที่เห็นคือพี่ชายกุ้งเนี่ย ท่าน ไม่เคยทำบุญเลย ไม่เคยที่จะสวดมนต์จริงๆจังๆเลย เวลาเมานะคะ เมาด้วยชอบสวดมนต์ไปด้วยนี่ก็แปลกอย่างหนึ่ง การที่กินเหล้าแล้วก็มาสวดมนต์ อันนี้ตกนรกค่ะ กุ้งเคยบอกพี่ชายกุ้งอยู่ สมพงษ์เล่าขาวว่าพี่ ถ้าจะกินเหล้าขออย่าสวดมนต์ได้ไหม พี่จะเอาบทสวดเนี่ยมาอยู่ในกองเหล้าในศีลข้อ5เนี่ย สุราเมรัยเนี่ย มันก็ผิดแล้วค่ะ ตกนรกแล้วค่ะ ตกนรกทั้งเป็นเลย ช่วงนั้นท่านจะเป็นคนดื่มหนัก นะคะ ดื่มหนักนี่ใกล้แล้วนะคะ จะเล่าให้ฟังเรื่องกระหัง คุณสมพงษ์สิงห์ทองมาเล่าให้พี่กุ้งฟัง ร้องไห้นะคะ ด้วยความกลัว แต่พี่กุ้งเป็นคนที่ชอบสวดมนต์แล้วพี่กุ้งรู้ด้วยนะ รู้ด้วยแต่เราจะไม่เอาไปยุ่งตรงจุดนั้น คนที่เป็นกระหังหนึ่งในล้านที่จะเจอ กระหังนี่มีจริงๆ มีจริงๆค่ะกระหังเนี่ยตำนานที่เขาเล่ากันมานะ อาจจะไม่ตรงกันกับที่พี่พงษ์เล่านะ แต่ว่าก็คล้ายๆกัน ก็คือกระหังเนี่ย มันจะชอบคนที่สกปรกนะคะหนึ่งชอบคนสกปรกสองไม่ชอบคนทำบุญให้ทานนะคะสามเป็นคนที่ดื่มเหล้านะคะ ไม่มีความไม่ดีสักอย่างเลย ในนี้กระหังมันจะเลือก ที่มันจะเลือกเพราะอะไรหนึ่งในล้านคนที่เห็น พี่ชายกุ้งคนหนึ่งที่อยู่ในหนึ่งในล้าน ที่ท่านมองเห็นแล้วเห็นจริงๆ แล้วท่านอยากให้พี่กุ้งไปดูที่บ้าน บ้านเก่าของคุณพ่อคุณแม่นะคะ แต่พี่กุ้งบอกว่าไม่อยากเข้าไปยุ่งพี่ นอกนั้นพี่ต้องออกมาจากบ้านหลังนั้น แล้วมาอยู่ร้านกุ้ง เพราะว่าที่พักอาศัยเรามีเยอะ พี่พงษ์ออกมาบ้านหลังนั้นนะ คนดีคนมีศีลเขาจะไม่เจอ แต่พี่ชายกุ้งนี่ถือว่าเจอ เจอแล้วถือว่าดวงตกนะคะ ดวงตกดวงตกแบบไหนคะกระหังเขาเลือกพี่ชายกุ้งแล้ว นี่นะคะแฟนคลับน่ากลัวมากเลย เขาเลือกพี่ชายกุ้งเป็นทายาทสืบจากกระหังต่อไป เพราะว่าตอนนั้นหน้าตาท่านเหมือนผีที่เดินได้ของโลกมนุษย์เลย เพราะท่านกินเหล้าหนักมาก หนักมากมากมากนะคะ ขาดสติ นอนเหมือนหมูมันหมาเลยโอซาธุลูกขอโทษเพราะลูกขออนุญาตพี่ชายลูกแล้วนะคะ ขออนุญาตพี่ชายเลยขอเล่าเรื่องกระหังเลย กระหังกระสือเนี่ยเดียวกัน คล้ายๆกันนะคะ บุคลิกของกระหังเนี่ยเป็นผู้ชาย พี่กุ้งเป็นผู้หญิงนะกระหังเนี่ยเป็นผู้ชาย ส่วนกระสือเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงนะคะ กระหังเนี่ยเขาจะออกหากินกลางคืน ประมาณสักตี 2ตี 3ตี 4นะคะเขาจะเป็นบุคลิกแบบไหน พี่ชายกุ้งเล่าให้ฟังเลย วันนั้นท่านเหมือนกับว่าจะเมาแต่ไม่เชิงเมา เข้าใจไหมคะแฟนคลับ ยังมีสติอยู่ วันนั้นพี่ชายกุ้งนอนประมาณตี 2ในห้องนอนนะคะ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ข้างนอกตะวันออกนี่ก็จะเป็นป่าเลยเป็นป่าสูงยาวใหญ่กว่าหลังคาบ้านเลย แล้วท่านได้ยินเสียงอย่างนี้นะ พี่กุ้งจะแสดงให้ดูนะ ท่านเล่าให้กุ้งฟังนะ จะได้ยินเสียงคนตบมือ แปะ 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 อย่างนี้เลยค่ะ กระโดดอย่างนี้ค่ะแฟนคลับ ขอโทษนะคะ อย่างนี้ค่ะแฟนคลับ นี่ค่ะ กระโดดอย่างนี้เลยนะคะ แฟนคลับ อย่างนี้นะคะ แล้ว โดดอย่างเงี้ยนานมากจนพี่ชายกุ้งได้ยินว่าเอ๊ะ ใครดึกดึกดื่นดื่นมาออกกำลังกายแบบนี้ พี่สมพงษ์ก็เลยเปิดประตูออกมาดู ประตูที่เปิดเนี่ยเป็นประตูบาน ประตูแบบปิดได้แต่ไม่มีเหล็กดัด ทึบๆเปิดปุ๊บแกเลยจ้องมองดู แกเห็นเป็นเหมือนคนแกเห็นข้างหลังนะเป็นเหมือนคน แล้วมีปีกว้า <laughs> มีปีกค่ะปีกตีกันอย่างนี้ค่ะปีกตีกัน นะคะปีกข้างหลังเขาหันหน้าไปทางทิศตะวันออกปีกตีกันค่ะพี่พงษ์บอกหู ก็เลยจ้องมองลึกๆแล้วรู้ไหมคะว่ากระหังตัวเขาไม่สูงเท่าหัวเข่า เท่าหัวเข่าของเรารูปร่างแขนขาเหมือนมนุษย์เลยนะคะเสื้อไม่ใส่ค่ะ เสื้อไม่ใส่ นะคะเขาจะไม่มีเสื้อใส่ เขาจะตีอย่างนั้นนะคะยืนหันหลัง ทรงผมรูปร่างเหมือนมนุษย์หมดเลยแล้วเป็นปีกค่ะไม่มีกระด้งไม่ใช่กระด้งนะคะเป็นปีกเหมือนแมงพับ นะคะตีปีกทับกันพี่ชายกุ้งเลยเดินออกมาดู นะคะมาดูแล้วย่องย่องดูนะคะสำรวจว่าเอ๊ะอะไร ท่านก็บอกหู ใครมาออกกำลังกายมานี่พี่พงษ์แกก็ย่องย่องเปิดไฟนะเปิดไฟแล้วดู เป็นกระหังค่ะ หันหน้ามาดูเลยค่ะ แต่เขาไม่ทำอะไรพี่พงษ์นะพี่พงษ์ก็ไม่ได้ทำอะไรเขาแกก็มองด้วยความตกใจ แล้วสักครู่หนึ่งเขาก็บินไปบิน นะคะบินไปเลยนะพี่พงษ์แกโอ้ อะไรวะเนี่ยทำไมเหมือนคนจังเลยแล้วมีปีก นี่ค่ะคืนนั้นท่านเจอ พอท่านเจออีกเขามาเรื่อยๆเขาจะเข้ามาหาพี่พงษ์ทีละนิดทีละนิดทีละนิดพอเข้ามาเรื่อยๆนะคะแฟนคลับคืนที่สองที่สามมาแล้วค่ะ มานอนที่ใต้ต้นมะขามที่มีที่นั่งอยู่นะคะเขานอนเลยค่ะแฟนคลับประมาณตี 3พี่ชายกุ้งก็จอบอีกคือจะรู้เลยว่านี่คืออะไรตอนนี้ท่านไม่กินเหล้าเลยบัดนี้ท่านจะไม่กินเหล้าตอนนั้นท่านยังไม่กล้าที่บอกใครท่านเลยไม่กินเหล้าท่านก็แอบมองแล้วปิดไฟในบ้าน แล้วตี 2บินมาค่ะบินผึบๆแล้วนอนนะคะสูงเท่าหัวเข่าเราเองค่ะเป็นผู้ชายแล้วมีปีกมานี่ เขาหันหน้ามาทางหน้าพี่พงษ์เลยแต่เขาไม่เห็นพี่ชายกุ้งนะพี่ชายกุ้งนั่งจ้องมองเลยค่ะท่านไม่เคยเล่นวิดีโอหรืออะไรแล้วแต่ท่านไม่อัดวิดีโอท่านจ้องมองดูเลยท่านนี่ขนลุกไปเลยค่ะแล้ว เขาก็เหยียดแข้งเหยียดขานะเขาเหยียดเขามีปีกไงเขาเหยียดแข้งนี่เขาเลยนอนตรงต้นมะขามใหญ่ทุกวันนี้ต้นมะขามใหญ่ก็ยังมีนะเขานอนแล้วก็เหยียดขาออกไป เหยียดออกไปนะคะโอ้โหเส้นเลือดเอ็นในปีกของเขานะ น่ากลัวมากๆเลยค่ะ พี่ชายบอกมันจะเหยียดเข้าไป เหยียดทั้งพร้อมปีกนะ เหยียดออกไปนะคะ เหยียดออกไปลึกๆ ลึกๆ เลยค่ะ แล้วก็บิดตัวนั่นบิดตัวนี่นะ นอนบิดตัวเลยค่ะ แล้วพี่ชายกุ้งก็เห็นอีกอยู่ตรงโอ่งน้ำ เขาไม่ใช่มีแค่ตัวเดียวกระหัง มีทั้งหมดหกตัว หกตัวแฟนคลับ ตัวเล็กๆ เท่าหัวเข่า พี่พงษ์ก็เลยเปิดประตูออกมาดูว่า มันต้องเป็นแมลงอะไรสักอย่าง ทำไมมันเหมือนมนุษย์อย่างนี้ พี่กุ้งจะเล่าความนะ คนที่เป็นกระหังเนี่ย พวกเนี้ยตายแล้ว คนที่ชอบเล่นไสยศาสตร์ ผิดของผิดครูเนี่ย พวกเนี้ยตายไปแล้วก็จะเป็นกระหัง นี่แฟนคลับต้องเข้าใจว่าทำไมเขาเกิดมาเป็นกระหัง พวกเนี้ยต้องใช้วิบากกรรมอ่ะ นับร้อยๆ ล้านปี กว่าเขาจะเกิดมาเป็นมนุษย์ เขาต้องใช้กรรมนะคะ เขาต้องใช้กรรม เขาชอบเล่นไสยศาสตร์ เล่นของ ให้คนรักคนหลงหลอกลวงคนนะ แล้วก็ผิดลูกผิดเมีย ผิดของ กินของที่แสลง ที่เขาต้องห้ามนะคะ คนพวกเนี้ย แล้วชอบเล่นไสยศาสตร์ มันนี่เล่นไปเล่นมาผิดของ ของก็เลยเข้าตัวเองเลย สุดท้ายเขาก็เลยต้องเป็นกระหังรับใช้กรรมไป กินแต่พวกของโสโครกสกปรกนะคะ พวกนี้นะ แต่เขาไม่เคยทำร้ายใคร นอกจากว่า 1 ในล้านคนที่เจอคือพี่ชายกุ้ง คุณสมพงษ์ สิงห์ทอง เจอจริงๆ วันนั้นเจอเป็นหกตัว เท่าหัวเข่า แล้วท่านก็ยืนจ้องมองนะ ตั้งสติ แต่ช่วงนั้นพี่ชายกุ้งไม่กลัว แปลกมาก ไม่กลัว ท่านไม่กลัวเลย ท่านก็นึกว่ามันน่าจะเป็นแมลงชนิดหนึ่ง แต่มันใหญ่เท่าหัวเข่า แล้วรูปร่างเหมือนมนุษย์ มีปีก มีปีกค่ะ เหมือนมนุษย์เลย หน้าตาเหมือนผีเลย หน้าตาเขาจะเรียวนะคะ แล้วก็ลีบนะคะ เมื่อนี้พี่พงษ์แกก็จ้องมอง นี่คืนที่สอง จ้องมอง กระหังอ่ะมันยังมีลูกน้อยด้วยนะ แล้วตอนที่จะไปประมาณตี 5 พี่พงษ์นั่งจ้องมองตี 2 ตี 3 ตี 4 ตี 5 เขาบินไป บินพับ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 ไปเลยนะ แล้วก่อนที่เขาจะบินไปเนี่ย พี่พงษ์ยังมาเล่าให้กุ้งแบบขำๆ นะ ว่ากุ้ง ตอนที่จะไปนะ เขายังบายบายอ้ายเลย หึ เขายิ้มให้อ้ายด้วย นั่นแหละค่ะ พี่กุ้งก็เลยรู้ พี่บอกว่าพี่พงษ์ ถึงเวลาที่เจ้าต้องเป็นกระหังแล้ว เขาเลือกพี่พงษ์แล้ว ช่วงนั้นพี่ชายกุ้งกลัวมาก กลัวมากๆ เลย แล้วบอกเฮ้ยกุ้งจริงเหรอ จริง พี่พงษ์กินแต่เหล้านะ บุญก็ไม่เคยทำนะ แล้วก็ไม่เคยสวดมนต์ เขาเลือกพี่พงษ์แล้ว พี่พงษ์เตรียมตัวเลย เขาจะเลือกเจ้าเป็นทายาท เขาอยากไปเกิดไปเป็นมนุษย์ พวกที่พวกเนี้ยเขาคิดกันนะ เขาเลือกพี่พงษ์แล้วเขาจะเข้ามาหาพี่พงษ์ เพราะบ้านที่พี่พงษ์อยู่ทุกวันนี้ โอ้โห มันก็ลับซับซ้อนอยู่สุดซอยนะ แล้วช่วงหนึ่ง อีกแกก็เล่าให้กุ้งฟังอีกว่าอีกคืนนึง แบบไม่ต้องอะไรเลยตี 2ก็มายืน ออกกำลังกายเหมือนเดิมปีกตีกันเหมือนเดิม แล้วพี่ชายบอกโอ้ย จะเข้ามาก็เข้ามานี่พี่ชายกุ้งช่วงหนึ่งก็กินเหล้า เอาเข้ามาก็เข้ามาจะเป็นเพื่อนกันเลยเหรอ แกเลยเปิดประตูให้แล้วแกเรียนเชิญน่ะ กระหังอ่ะ 5-6 ตัวน่ะเข้ามาแต่อยู่นอกบริเวณหน้าบ้านแต่เข้ามาในบ้านไม่ได้เพราะมีเจ้าที่อยู่ บินมาเลยครับแฟนคลับบินมาเกาะอยู่ที่ราวนั่ง นั่งเลยล่ะค่ะเป็นมนุษย์ตาแดง ตาเนี่ยเท่านกเค้าแมวอ่ะตาเขานี่เท่านกเค้าแมวหน้าตอบหน้ากลัวพี่พงษ์กุ้งตกใจบอกหู อยากดูหนังเหรอแกพูดนะอยากดูหนังเหรอ มันบังคับจิตของพี่ชายกุ้งไม่ให้กลัวเขาแล้วเขาบินเข้ามาใกล้ๆเพื่อที่จะให้เขาเป็นทายาทแทนเขาเพราะเขาทรมานเขาเลือกพี่พงษ์แล้วเพราะแกก็สกปรกโสโครกทุกอย่างเลยตามที่แกต้องการกินถ้วยจานชามกินก็ไม่ล้างเต็มกะละมังเน่าบูดมันมากินของบูดของเน่าไงมันก็เลยมารู้จักกับพี่ชายกุ้งแล้วก็มาคุกคี โอ้โหคุกคีเลยค่ะแล้วมันนั่งนี่นะพี่ชายกุ้งเปิดทีวีให้ดูด้วย ตาเขานี่นกเค้าแมวสีแดง ตานี่หน้าตอบตานกเค้าแมวสีแดงเลย แล้วก็มานั่งดูทีวีด้วยนะนี่คือพี่พงษ์เล่าอันนี้ด้วยแฟนคลับก็ลองฟังดูลองพิจารณาดูว่าจริงหรือไม่จริงแต่สำหรับพี่กุ้ง มาเล่าประสบการณ์ของพี่ชายให้ฟังพี่กุ้งเชื่อพี่ชายเต็มร้อยเลย แล้วพี่ก็เลยแล้วแกก็ยังชวนแล้วไม่ พอสว่างประมาณสักตี 5เขาก็จะบินไป บิน อยู่เท่าหัวเข่าแล้วเขาก็จะเริ่มมากันเรื่อยๆกระหังนี่มีจริงๆแฟนคลับ คนที่ กำลัง มีกรรมนะคะจะสิ้นกรรมเนี่ยบางคนก็จะตกนรกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเลือกแล้วมันเลือกพี่ชายกุ้งพี่กุ้งก็เลยไปขอคุยกับพี่บอกพี่กุ้งอย่าอยู่ตรงนี้เลยพี่อยู่ตรงนี้ไม่ได้ทุกวันนี้บ้านสองหลังนี้ให้คนเขาเช่าเพราะคนที่เขาเช่านี่เขามีศีลมีธรรมเขาจะไม่เจอค่ะเพราะว่ามนุษย์ในตัวเรามีเทวดาที่ปกปักรักษาคุ้มครองส่วนพี่ชายกุ้งไม่มีเทวดาเลยเพราะแกพาเทวดาไปกินเหล้าทุกวันพวกเหล้าขาวเนี่ยพี่เราบอกพี่กุ้งพี่พงษ์ออกมาจากบ้านหลังนี้ซะแล้วกุ้งสองหลังนี้ให้คนเขาเช่าแล้วพี่พงษ์มาอยู่กับกุ้งแล้วมาหมั่นสวดมนต์ถ้าพี่จะเลิกเหล้าไม่ได้ก็กินทีละนิดจิตแจ่มใสไม่เป็นไรแต่พี่พงษ์ต้องมาอยู่ในร้านกุ้งด้วยองค์เทพทางนั้นที่จะช่วยพี่พงษ์ถ้าพี่พงษ์คิดว่าจะอยู่กับกุ้งนะแกตัดสินใจ หอบเสื้อผ้าเลย เพราะว่าแกกลัว เพราะพี่ชายกุ้งจะเป็นทายาทของกระหัง เขาเลือกแล้ว ตอนนี้เขาเข้ามาใกล้พี่พงษ์แล้ว แต่ด้วยความกุ้งเป็นการถือศีลสวดมนต์ กุ้งรู้กุ้งเห็น แต่กุ้งไม่อยากอัดวิดีโอให้แฟนคลับรู้ พี่กุ้งก็จะไม่ลองและจะไม่ท้าทายด้วย เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องลี้ลับมากนะคะ แฟนคลับ ทุกวันนี้คุณสมพงษ์ก็ออกจากบ้านหลังนี้แล้ว แล้วก็มาอยู่กับพี่กุ้งที่ร้านขายของ ทุกวันนี้ท่านก็แจ่มใสขึ้น แล้วก็บางครั้งท่านก็มีการสวดมนต์ไหว้พระบ้างนะคะ บางทีถ้ากินเหล้าก็ไม่ต้องสวดมนต์ ให้อยู่เป็นห้องส่วนตัว ทำห้องกั้นอย่างดี ทุกวันนี้คนที่เขาเช่าเขาก็ไม่เห็นนะ เพราะจริงๆ อ่ะเขาไปแล้วกระหัง สาธุด้วยญาณบุญบารมีนะคะ ลูกได้ช่วยพี่ชายไม่ให้เป็นกระหังนะคะ ถึงท่านตายท่านก็ยังจะตายด้วยความทรมานเนาะ ไปเป็นกระหังนี่ไม่ธรรมดา เพราะมันเลือกแล้ว มันอยากไปเกิดเป็นมนุษย์ มันก็ทรมาน คนพวกนี้ชอบเล่นไสยศาสตร์นะคะ วันนี้แฟนคลับทุกท่านก็อย่าไปหลงงมงาย ไปขึ้นของรับของรับองค์จากใคร เพราะทุกคนก็ต่างมีเทวดา การที่มีเทวดาดีไม่ดีอยู่ที่เราปฏิบัติในการถือศีลสวดมนต์ไหว้พระนะ ทุกอย่างเทวดาเราจะแข็งแรงและเขาจะได้ช่วยเรา เทวดาก็คือบรรพบุรุษของเรานี่เองล่ะค่ะ เป็นไงคะ ฟังเรื่องผีกระหังแล้ว ทุกคนต้องกลับมารักษาตัวเองและก็หมั่นทำบุญนะจ๊ะ นี่เรื่องนี้พี่กุ้งการันตีเลย พี่ชายกุ้ง แกพูดเรื่องความเป็นจริง นี่คือเรื่องจริงกับคนนายสมพงษ์ สิงห์ทองนะคะ ขอขอบพระคุณแฟนคลับที่เข้ามารับชม ขอให้มีความสุขนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมใจมุ่งมั่นปรารถนา สุขกายสุขใจกันทุกคนนะจ๊ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ